To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better.
ขยายได้ไหมสัก 10สล็อต
เซ็งกระปง เซ็งกระปงเป๋าปุ้งเดี๋ยวเจอผม
เอเลนดอยเอชาเอาไง
เออเราต้องแบน10 สล็อตนะ
ไงดีวะ โหสุดยอดแบนไม่ใช่ตัวที่กูเลือก
เอาผมก่อนก็ได้อะเดี๋ยวนะผมก่อนก็ได้มา
<coughs> เดี๋ยวได้เจอผมแบบเซ็งปงเป่าปุ้งอ่ะรอดูเลย
โอดินเอานาคอส โอดินเอานาคอส
เชี่ยดูอี้ว่ะ
ทำไมครับ โอ้ รูท
มาเดี๋ยวเจอผมวิ่งไล่ต่อยเลย
อย่าบอกนะว่าเล่นยังไงพี่ตัวนี้ มึงก้มเลยนะ
ก็ไม่
มึงก้มหัวมาเลยนะ มึงโดนกูสุดแรงนะ
ตึงไม่ตึงก็ ตึงไม่ตึงก็รอดูแบบโอ้โห
เขาบอกให้นาคอส แน่ใจโอ้โหเจลุยไหวไหวไหว
โลเทาเท่านั้นแหละโลเทาเท่านั้นแหละ
หารู้ไหมวิลเลจนาคอสอย่างเฮียอะไรนะ ขอมานะ
พี่
นะ
ผมเพิ่งซื้อเลยนะเนี่ยไอชาเนี่ยแม่งเอ้ย18,000อ่ะ
ใครจะขอเกมเข้าดิสมาเข้าดิสมาเอ้ยคนนี้ใครวะอัสซิมุตอะไร
อากิมูด
เขาดูอยู่เปล่าไม่รู้ นี่ไงในดิสอะออฟไลน์อยู่
ชอบชื่อว่ะชอบชื่อว่ะ
เหลืออีก10 วินาที
ไอเลิฟเมืองไทยไอไลพัดพง
เอออย่าหลุดเดี่ยวน้องเอาพาณิชย์มาทำไม
เดี๋ยว หลุดเดียว
เอออย่าเหวออย่าเหวอขอร้อง
เดี๋ยว ชอบว่ะ
ไอ้เจ้าผมแม่งเพิ่งเล่นไอชาเกมแรกเลยนั่นน่ะพี่
เออขอบคุณมากสร้างความมั่นใจกับทีม
ยอดเลยครับยอดเลย ผมก็เพิ่งอีเล่นอีลินเกม4เหมือนกัน
ไม่มีปัญหา พี่
ไม่เอ็ก็
พร้อมรับ
เห็นตัวมันโกงไง
เออไม่โกงตอนอยู่ฝั่งตรงข้ามไงมาอยู่ทีมกูเละทุกคน
<laughs>
เออจริงๆเดี๋ยวมึงรอดูจบเกม สกอร์จะเป็นยังไง
อ่ะแล้วรอดูเลยแบบใครที่สุดท้ายเท่านั้นแหละ
เออ เออ อย่าให้กูฉุนต้องอัดฉีดนะแค่นั้นนะอย่าให้กูฉุน
วิเอาเลย
<laughs> โอ้โห
ผมชอบเลย
เอาเลยเฉย
คืนนี้ไม่มีตังค์หาตังค์เพิ่มแป๊บ
ไป
เอ้ยมึงโหลดเกมนานไหมใครเน็ตช้าวะ
07 เองครับ
แบ่งไวไฟให้มันดิ
กำลังโหลดอยู่ แบ่งไม่ได้ครับเน็ตบ้านเลยดิ
นี่ไงเน็ตไอ้ล้ำเนี่ยช้าสุดเลยเนี่ย มึงไปขอแชร์เน็ตใครมาปะเนี่ย น้อง
เน็ตวัด
ยินดีต้อนรับสู่
ฮะ
ROV
เน็ตเน็ตวัดไง
มามา เดินกลางลงมาเติมผมเลยนะครับเดี๋ยวเก็บคีปทั้งหมดเลย
แต่ประเด็นคือคอมตึงจัดอะแม่งคอมนี้เพิ่งหัดเล่นด้วย
เดี๋ยวโรมเคลียร์เว็บกลางเสร็จแล้วลงมาเติมผมเลยนะผมพาเอาคีปทั้งหมดในป่า
เขาเปิดหูวะ
จะได้เกิดเร็ว
เขาไม่ได้เปิดหูไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดกูคนเดียว
อืม หินโลมผมไปไหนวะ
ขอบคุณมาก
ๆแปลกว่ะ
มีกลิ่นเนี่ยอันนี้มี
ล่างเยอะล่างเยอะล่างสองล่างสอง
เอาแล้วตุ๊กตาผมไปไหนอะทำไมมันไม่ออกมา
มึงก็ไปซื้อดิร้านค้าขายเยอะแยะมึงจะถามหาทำไม เจอยังตุ๊กตาน้อง
นี่
เอา
อะเจอยัง
มันเล่นไงวะ skill สองมันต้องใช้ไงวะเนี่ย
อ้าว ขอบคุณมาก
ดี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 
อันนี้ skill สองมันใช้ไงอันนี้จริงจังจริงจัง
ไอ้เหี้ย
ดีนะครับเอาคลิปตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
มึงก็ลองกดดีตรงฮีโร่อะ
ตัวนี้ด้วยคลิป
มึงกดตีธรรมดาเดี๋ยวเฟอร์บี้มันจะเข้าไปตีเฟอร์บอลอ่ะมันจะเข้าไปตี
อ๋อคือ อ๋อเข้าใจ ใช่ปะ
ulti ขังวะ
ถอยเลยครับถอยเลยถอยละ
ulti น่าจะขังวะ
ถอยละ
กูว่าแล้วกูเจอเดนดอร์
I love เมืองไทย I like พาดโพง ไอ้เหี้ยแม่งฝั่งเขาแรงจัดอะ
แรงหมดแหละไอ้เหี้ยอยู่ฝั่งตรงข้ามแรงตลอดอะฝั่งเราอย่างเบา
เฮ้ยหยุดเลยฝั่งนั้นอะหยุดเลย
เทลจะตายแล้วครับเทลจะตายเทลฟิกไปแล้ว
เชลฟิกเหรอ
ใช่เทลฟิกไปแล้วเล่นได้ครับ เฮ้ยพี่ชายต้องเข้าแล้วเปล่า
ไอพี่ผมกดใช้ skill สองเล่นไปแล้วอะแม่งเอ้ยมันได้ตุ๊กตา
เทลฟิกไปแล้วนะ
อย่าล่มอย่าล่ม
กลับไม่ได้ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว skill สองมันเรียก
รอมารอมาครับ
ขู่กลับได้อะ
เจ็บอยู่ รอกลับมารอกลับมา
คิวสองเรียกขู่กลับได้ เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้ว
กอดใช่ครับ
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้คลิปหมดว่ะ
เบื่อเอ็นรอมา
เออ
กูสั่งแท้ล้อเลียนเนี่ยกูสั่งแท้ต้องถูกดำเลยเนี่ยมาดิมาแหม่ลังมาแหม่มาแหม่มาแหม่
มา ไอ้เหี้ยกู
ห่วย
skill ผิดครับ
เอ็นรอจะตายเอ็นรอจะตายเอ็นรอตาย
ไม่ครับ <laughs> เอตายไหม ก็เตเรนดอร์
แอบแอบก่อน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 ได้เวลอยู่ได้เวลอยู่
ไอ้น้องเล่น RV มึงจะมาแอบอะไรน้องสู้ดิวะ
บึ๊บ แค่นั้นแหละนั่นแหละหลังแค่นั้นแหละหลัง
ระวังนะครับ
ตาปูดตาบวมไป
คลิปพอแล้วคลิปพอ
อีกเลยไหมนะ เยสเยสน้องกูเล่นหยานว่ะโอเค
อ้อเดิน ไอ้โลกเมืองไทยไอไลฟ์พาดโพง
เคยเห็นคนดูมาพิมพ์ว่าอะไรอย่างฮา พี่นะคอสพี่อย่างกังอะ <laughs> อย่างฮา จริงวันนั้นคนดูอะ ไอ้กูโดนแน่ กูโดน
ล่างได้ปะเนี่ยล่างเล่นได้ปะ
เล่นเลยกูไม่เล่นดีอยู่ อย่างกูแตก
เจ็บเจ็บเจ็บเล่นดิเล่นดิโอ้แล้วไม่เล่นเนาะเดี๋ยวตีตาปูดเลย โอ้
เฮ้ยมันจะตายนะโอ้โหเทล
แม่งเอ้ยแล้วแม่งว้าพี่อะสัตว์อะ โอ้โหเหี้ยโดน ลันดอร์สัตว์อะ แม่งเทลไม่ตาย
จับจัด มึงมีแต่ตัววิบวับกูจะจับยังไงตอนเนี้ย ถามเลย
แม่งเอ้ยพระสังกระจูดอะ
โอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ออกเกิมยังดีวะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
หรือว่าเป็นพี่กูวะ พี่กูคุ้นๆหน่อยมันเคยเล่นไหม ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยแล้วมึงมันทำกล้วยอะไรเนี่ยเยอะแยะเนี่ย
ไอ้น้องมึงเล่นให้เหมือนตัวโกงเลยดิวะ เหี้ย เหี้ยเล่น มันเล่นตัวมันบั๊กแล้วไม่มึงเล่นยังไงอะ
ถูกโจมตี
กลับมาแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเขามีฟิกเขามีฟิกแม่งเอ้ยเทลฟิกเทลฟิก
เอ็นดอยอยู่บนมั้งอะระวังรุดเดียวน้อง
โอ้ยเฮ้ยแม่งยกอะไรกับกูเนี่ยเบ้าตาแม่ง
เดียวแล้วเหรอ
ป้อมเลน Dark ของเรา
เอ็นดอยไปไหนวะ เอ็นดอมาพูดถึงก็มา เอ้ยน้องเอาเคอร์บี้ไปขังมันดิเดี๋ยวกูจัดมันเอง
มึงก็กด จัดไปแป๊บนึง ยังไม่มียังไม่มีติยังไม่มีติ
เดี๋ยวเคอร์บี้ยังเยอะ โห กูไม่ได้เดิน
ออกเกิบออกเกิบ
ตายหนึ่งครับตายหนึ่งตายหนึ่ง ผมตายแล้วนะล่างล่างล่างเยอะล่างสาม ล่างสามล่างสี่
หนักเยอะตอนนี้กลัวหนัก
เมดสาม carry สองจะหนักเหรอครับไม่หนักนะ
หนักอยู่
ไม่หนัก
แบกไม่ไหวไง
ยังไงครับ
แบกไม่ไหวเป็นคนอื่นเขาไง มึงเลยหนัก
เออเยอะ
เออหนัก
สวัสดีครับ
เอ้ยน้องพี่ไปไม่ได้ว่ะน้อง
เออแม่ง
ป้อมใกล้แตกป้อมล่างอะนะนิดเดียว
เดี๋ยวเจอผมตีตาปุก
พี่มีล้อหลอก
ใกล้ตายใกล้ตายใกล้ตายตายครับตาย ผมไม่ตาย
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้านึกว่าโดนขอบวงจะตายไม่ตาย โอ้พี่ก็เล่นนาคอสเก่งกันนี่นะ
เก่งอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ อยู่แล้ว
ยังไม่ได้ทำเกมอะไรเลย
สาบ แตกไม่มี แตกไม่มีเลยนะ
เล่นดอวาร์ปป่ะวะ
ถอยครับเยอะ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 พี่ ตัว
สวยน้อง
ครับ
ด้านล่างเดี๋ยวพี่ไปเองเนาะ พี่หิวเงิน
ร่วงหนึ่งครับร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ็นดอมา เอ็นดอมาเจ้ากูเหี้ย ล่างไหนวะน้องพี่โล
ไม่ทันว่ะ กลางแตกโอ้กลางแตกว่ะ
กลางแตกกลางแตก
ป่ากูไปแล้วน้อง ยังอยู่กูยังอยู่
มาแดงครับแดงมาแดง
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปกำลังไปแล้วนึง
เอ็นดอยจะตายแล้วครับเอ็นดอยเจ็บมาก
กำลังไป เอาดิ
หายแล้วผมต้องพลิกออกผมตาย
สวยสวยน้อง ไป
สวย ไปแล้วไปแล้วโลครับ
เอาเหี้ยติดคือโอ้สภาพ
ไป
เจ็บหนักครับ เกี่ยวใกล้ตายแล้วเจ็บมาก
ไหววะ มันจะไม่ไหววะ เฮ้ยเอ็นดอมาว่ะ มา เรียกเยอะนะ เฮ้ย บนไม่มีใครอยู่นะ
ปล่อยบนแล้วครับปล่อยดาร์กบนละ
ขอนะขอนะ
เมดเขาฟิกครับเมดเขาฟิกเวลาไอเมดตัวอะไรซิงก้า
ล่าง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 
ซิงก้าฟิกแล้ว เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเอาหลุดเดียว
เดี๋ยวตอนเลี้ยวกันก็ได้ครับ
หลุดเดียวโรนโดอยู่
เดี๋ยวตอนเลี้ยวกัน โรนโดจะตายแล้วนะ ฟิกครับผมมี ลูอี้ฟิกนะ เงินรอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้น่าจะมีหลุดเดียว อยู่แถวนี้แหละกูว่า เอามันไปแล้วอ่ะ
ป้อมแตกครับป้อมแตกครับ สวยขาดสวยครับ
เราเน้นที่ป้อมนะเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ตายครับ สวยครับผมไป
แต่ว่าไปว่ามามิ
เงินดอมาเงินดอจะผม
โรมนี่ชื่อคุ้นๆนะเอาจริงๆอ่ะ
คุณขนาดไหน
คน
ขอเรียกใกล้ตายครับเจ็บหนักมาก
กูใส่รูหลุดเลือดมากี่เม็ดมาเนี่ยทำไมมันบัฟ หลุดเบาจัด มันไม่ได้ใส่เลย
อยู่บน ไปเทลบนนะครับ
ไป ไอชาไปนู่นเลยไปกับเพื่อนน้องพี่เอง
ไปครับให้ตาย
ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไอชามึงโกงมึงไปเล่นกับเพื่อนน้อง
ตาย
เชื่อพี่ อย่าเดินเล่น
เจ็บหนักมากครับ
อย่าเดินเล่นน้องอย่าเดินเล่น เอาเฟอร์บอลไปใช้มีประโยชน์ตัวมันโกง
เจ็บครับ เจ็บหมดละให้ดี เอาบนได้เอาบนได้บน สวยครับ
ลอง
เอ็นดอเอ็นดอตายครับเอ็นดอตาย
เรนดอยจะเจ็บเรนดอยเจ็บ สวย
ฝากคิวไว้หน่อยครับ ผมขอไปรีเวทคลิปไปคลิป เอาไปเลยใครจะเอาบัฟอะผมไม่เอาละผมมีของ เอาแค่เลือดอย่างเดียวพอ ระวังน้ำหาเยอะนะอยู่พุ่มหลังปั๊บ หลังคลอง
มีผลิตอยู่
ไม่มีไม่มี แอบ สวยครับ ทำเว็บไหนปล่อยล่างแล้วกันทำบนกลาง ทำบนกลางปล่อยล่างแล้วกัน สวยครับ ได้ฟรีเลยว่ะสวยครับ ได้ไหม เจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บเข้าหน่อยสวย ขาดสวยครับตอนนี้ เจ็บครับเจ็บเจ็บมากเดียวจะตาย
อืม กูอยู่กูก็ตาย
เอาสุดไม่ได้ละผมจะตายละ ได้แค่ตอดตอนเนี้ย
โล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  อย่าฝืนนะไม่ไหวอย่าฝืน
ฮิวไว้ได้ ฮิวไว้ได้ไหมมีฮิวไหม จะตายละ สวยครับเล่นต่อได้ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมังกรก่อนได้ปะเอาเลยเหรอมาเอาที่กูติดทาง กำลังไปกำลังไปล่างเข้านะ
จะกดดันได้อยู่ครับเดี๋ยวเอาได้ผมเอาล่างให้
ล่างเข้ามาตัวหนึ่ง
เจ็บอยู่ครับเจ็บอยู่
เดี๋ยวใจเย็นคีย์หมดปะ
ตายจะตาย เป็นดอมาเป็นดอมา
เดี๋ยวเดินรอมา
เป็นดอเจ็บเป็นดอเจ็บ
แม่งทำไมรู้ ตัวนี้แม่ง เข้มจังวะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยแม่งตัวนี้ผมเล่นแม่งเข้มจัดอะ
เย็ดคงเข้ม สภาพ
ตายแล้วจะตายแล้ว
เม้มอะ กัดฟันเดิน
ตายแล้ว
เฮ้ย
เล่นอะ
ตายแล้วตาย
เชี่ย
ผมไม่ตายว่ะผมตาย มีฮิวไหมครับฮิวหน่อย โอ้ยฮิวไม่ได้ กลับดีรออะไร
เม้ม
ครับเฮ้ยกูตายกูตายอุ้ยเกือบสวยสวยสวย
เม้มมีแบบ กัดฟันเดินเล่นอะ
ผมจะตาย แค่ต่อให้มีเล่นแล้วครับถอยเลยก็ได้ไปเอาพวกบัฟพวกอะไรพวกนี้เลยก็ได้ ตายแล้วบาร์เนี่ย
ใจเย็นใจเย็น ไปซ้อนหน่อยไปซ้อนหน่อยยาม
เป็นดอ ลบคิวเฉยเลย
โอ้เฉยเลย
แล้วกี่กรอบแล้ว
ไว้จุกไงอันตีแล้วจุกไงแข็งแข็งใส่ ไปมาหน่อยมาหน่อย
ไม่ค่อยได้ใช้ครับ
ไอ้ชาเร็ว
เอาได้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 เล่นเลยเล่นเลย
กูตายกูตายกูสตัน
ตายแล้วตายแล้วตาย งี้ตายงี้ตายอยู่สวยครับ ช่วยหน่อยได้ไหมโอเคครับยังต่อได้ อย่างนี้ยังต่อได้
เอาได้วะ
เจ็บครับเจ็บเจ็บหลายตัวอยู่
เราเลี้ยวตายหรือว่าจะเล่น
เอาดาร์กก็ได้ดาร์กก็ได้
มา
ยังก็ได้อยู่
ใครเขาดูข่าวอะไรวะ
ตายครับแบบนี้สวย
สวัสดีคนดู20 ล้านคนนะที่เข้ามาดู
20 ล้านคนเลยเหรอพี่
ใช่ใช่ เขาดูทิปดูทิป
ดังละดังละ โอเค
เฮ้ย ต้องไปไหม
สาดสวยครับ
กำลังดันอยู่
สาดสวยสาดสวยเล่นได้
ได้ไหม
เล่นได้อยู่เลยเล่นได้เล่นได้สาดสวยเลย
ชนะแล้วมั้ง
เจ็บนะเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักมาก
กำลังไปกำลังไป
ตายแล้วตายแล้วตายหมดได้หมดจบเลยจบเลย
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยหวานเจี๊ยบว่ะของจริงว่ะทีมเรา
ป่าไม่ ป่าไม่มาไฟอ่ะ
เฮ้ยไหวก็ไหวก็คิดว่าไหว เผื่อไงเผื่อเว็บมันไม่พอก็ทำมาเพิ่มไง
โอเคได้ได้
สวย เฮ้ย ของจริงว่ะ แต่เรามีความรู้สึกว่าโรมชื่อคุ้นๆว่ะเหมือนแบบรู้จักกูรู้จักหรือเปล่าวะเคยเล่นด้วยกันเปล่าวะ หรือว่าพี่วะแล้วมันเนียนมาเล่นด้วย
นอนเด้อล่ะหลับตา
นอนซะไปไปนอนซะ
แม่ ไอ้เหี้ยแม่งตัวเล่นยากจังวะ
นะผมบอกแล้วผมเอาดาวที่10กับพี่นะ ตายแล้วดาวที่10
ไอ้เหี้ยผมที่ห้าได้ไงวะงงวะ
ง่ายๆเลยชื่อไอ้มันแรงอะไรนะ